และอีกหลายๆอย่าง
พอตรวจพบแล้วเนี่ยเราต้องรีบให้บัดดี้รู้เลยว่าพบอะไรมีดปืนระเบิด ยกมือก่อนเลย
เพื่อที่คนคุ้มกันเขาจะได้
ต้องดึงออกมาก่อนแล้วก็ออก
เตรียมอาวุธได้ถูกนะครับ
พยายามรีบดึงออกมาก่อนถ้าพบนะ เราชิงชิงไว้ก่อน ชิงอาวุธมาอยู่ที่เราก่อน
ครับ
กรณีที่ผู้ร้ายเอายาบ้าไว้ใต้เป้า
นะ ไว้ที่ไหน อ๋อนั้นตรวจพิเศษในห้องน้ำ
ครับ โดยหลักการตรวจค้นนะฮะ
เราแก้ผ้าตามหน่วยไม่ได้ ไอ้ชุดชุดตรวจยาบ้านี่ต้องเป็นส่วนมากจะเป็นของในสืบ
ใน
จะจับแก้ผ้าหมด
ในการที่เราจะตรวจค้น
ผู้หญิงเอาผู้หญิงมาตรวจ
ครับผู้หญิงให้ผู้หญิงเป็นคนตรวจ เราจะตรวจละเอียดได้ในกรณีที่ได้รับการแจ้งข่าวมา
ยกซ้ายข้างหลังกระโดด
เดี๋ยวเราย้ายไป
ได้ไหมได้ไหมหลงแถวตัวเอง หลงแถวตัวเอง
ได้ครับเพราะว่ามันตรงนี้มันแคบ
ไปไหน
แถวคู่นะฮะมันจะสะดวกในการ อ่ะทุกคนลุก ยัดแถว ตั้งศอกซ้ายขึ้นมาตั้งศอกซ้าย
ว่าให้จำหน้าเพื่อนไว้
ที่เข้ามา
ให้จำหน้าเพื่อนไว้
จากที่
เวลาวิ่ง
แถวบอกว่านิ่งนะครับ
วิ่งตามกันเป็นแถวเราจะไม่งง
แขนลงนะฮะ
ถ้าต่างคนต่างวิ่งมึงอยู่ไหนว่ากูอยู่
คนท้ายเดี๋ยวก็ต้องยกศอกนะครับ
หันไปหากันอยู่นั่นแหละไม่เจอ อายเขา นะครับทั้งหมดนิ่ง
สะบัดหน้าไปทางขวามือนะครับ
ไม่ดีไม่เลิกกำลังฟิตมาด้วยสองอาทิตย์แล้วไปมาสองอาทิตย์แล้ว
ตั้งใจฟัง ทั้งหมดนิ่ง
ฟังนะครับฟังตั้งใจ
ซ้ายหัน
ตั้งใจกันพร้อมใจกันทำแล้วก็จะสำเร็จ
หน้าเดิน
ถ้าไม่พร้อมใจไม่ช่วยกันทำ
แถวกลางขยับขึ้นไปเลยครับแถวกลาง
มันก็จะไม่สำเร็จเลดูดิข้างหน้าเราใครเพื่อนวิ่งไปไม่ถูกช่วยจับมือดึงกันไป เราต้องไปด้วยกัน นะครับ แถวนะ
พอถึงสี่ก้าวแล้วก็ชิดเท้าเลยนะครับ ทั้งหมดหลัง ในการกลับหลังหันบางท่านก็ยังทำผิดอยู่สักครู่นึงจะมีอีกฐานหนึ่งครับที่จะสอนเกี่ยวกับการซ้ายหันขวาหันกับหลังหันนะครับการจัดแถว ในหัวแถวตรงนี้นะ หัวแถวเป็นหลักระยะจัดแถว ทั้งหมดนิ่งเปิดแถวประการฝึกระยะต่อระยะเคียงหนึ่งช่วงแขนจัดแถว
เปิดมา
ห่างไปครับหนึ่งช่วงแขน
ช่วงแขนสูงช่วงแขน
ระยะต่อระยะเคียง
เปิดท้ายแถวเปิดท้ายแถวมานี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ โอเคโอเค
โอ้หนึ่งช่วงแขนก็เต็มเลยนะเต็มช่วง
ใหญ่หน่อยนะ
สองแถวหน้าทั้งหมดทั้งหมดนิ่ง สองแถวหน้าสามเก้าหน้าเดิน สองแถวหน้านะครับแถวที่สามไม่ต้อง
จะให้จับคู่กัน มีสองคนนะเพราะถ้าออกตรวจเนี่ยมันต้องใช้
ออกคำสั่งพร้อมกันนะครับ ยกมือขึ้น อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม ออกคำสั่งต่อไปก็เอามือประสานท้ายทอยไว้นะครับ
สามนาทีท้ายทอย ไม่ต้องแถวหลังไม่ต้องนะครับเอาไว้แถวหน้า
กางเท้าออก
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังนี้ด้วยแถวหน้า
เท้าขวา
แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
เอาแล้วต่อไปก็เอาเท้าขวานะครับไปชิดกับเท้าส้นเท้าซ้ายของ
ส่วนด้านซ้ายนะครับให้เอาเท้าขวาไปเกี่ยวไว้ด้าน
เท้าขวาเท้าขวา
เท้าขวาเกี่ยวนี้เกี่ยวนี้ไว้เกี่ยวนี้
เอาให้เหมือนกันให้เหมือนกันเอาเท้าซ้ายก่อน
เสื้อไว้เอาเสื้อไว้
ทั้งหมดเข้าที่ทั้งหมดเข้าที่ กลับเข้าที่ เอาเท้าซ้ายไปเกี่ยวกับ เท้าขวาของผู้ที่ตรวจค้นครับ
เท้าซ้ายเกี่ยวเท้าขวานะครับ
แล้วมือไปจับที่เข็มขัดมือซ้ายจับที่เข็มขัด
เสื้อก็ได้ก็ได้
ลองดิ้น ลองดิ้นดู แค่ดิ้นเป็นไงครับ ลองดิ้นดูเป็นไงข้างหลังข้างหลังเป็นไง เอาไหวไหม ไหวแน่นะอ่ะเอาใหม่ดูนะครับดู
ต้องเกี่ยวเท้า
อ้าแขนอ้าสั่งเขาให้อ้าขากว้าง
เกี่ยวเท้าไว้
กว้าง
เขาเกี่ยวนะครับเกี่ยว
แล้ว กว้างๆเอากว้างๆดิกว้างๆแล้วลองลองดิ้นทีว่าว่าไม่ไม่ เกี่ยวไว้อ่ะลองดิ้นดูเป็นไงกับเมื่อกี้เป็นไงไหนอยู่กัน
ไม่เกี่ยว
ว่าดีกว่าครับ ให้เขาอ้าขาออกกว้างๆบังคับเขา อ้าขาออกเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขามีหลักดีเมื่อกี้อย่างนี้หลักมันดีถูกไหมเนี่ยเหมือนนักมวยหลักดี อย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างนี้ไง หัวขาก็หัวขา หลักไม่ดี ปุ๊บเริ่มไม่ได้แต่ถ้าเขาอยู่อย่างนี้เหมือนนักมวยหลักดีจริงเปล่า อย่าให้เขายืนอย่างนี้เด็ดขาดเพราะหลักเขาดี วางวางครับแผ่เข้าไป ดี
ว่างเท่าไหร่ยิ่งดี
หลักเขาจะเสียไงครับหลักมันจะเสียไม่เชื่อลองดู
เอากว้างไว้
เนี่ยอย่างเงี้ยคุณรถอะไรวะเนี่ย
เปลี่ยนท่ามือขวาไปจากที่คอเสื้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาขาขวานะครับไปขัดที่ขาซ้ายของ ผู้ถูกตรวจค้นนะฮะ สำหรับมือซ้ายก็ตรวจค้นจากด้านบนก่อนนะครับ มุดตัวลงมา
ตรวจเสร็จแล้วอีกมือหนึ่งจับที่เข็มขัด หลังจากแล้วเปลี่ยนขา เปลี่ยนขาเกี่ยว
เราสามารถที่จะเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้
แล้วก็มาจับที่คอเสื้อ
โดยเน้นว่ามือ
แล้วตรวจค้น ลูกลงมาบนลงล่างเลย
หมดยังหมดยังผู้หมดยัง ที่ไพเราะไม่อยากเปลี่ยน
ช่วงนี้ก็เพิ่มความคุ้นเคยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก เดี๋ยว ตอนนี้ ครูฝึกสั่งให้ สุภาพสตรีคู่กับสุภาพสตรีนะครับ
อ่ะทั้งหมดเลือกทำ นะครับก็จะรู้หลักคร่าวๆประมาณนี้นะครับเอาทั้งหมดกำลังไป ทีนี้จะให้เพื่อนเป็นฝ่ายตรวจค้นบ้าง เริ่มจากเท้าซ้ายก่อนนะครับเอาเท้าซ้ายก่อนเท้าซ้ายไปเกี่ยวเท้าขวานะครับ เท้าเท้าซ้ายขวาอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมใดก็ตามทีนะครับ ก็ไม่หนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกฝน
แล้วก็ลูบนะครับจากหน้าอกด้านขวา
ยิ่งได้ฝึกมาก ก็ยิ่งเกิดความชำนาญมาก
ตั้งแต่นมลงมา
เป็นเรื่องปกตินะครับ
แล้วก็มาที่ขา เออลูบเลย
อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ
นิ้วโป้งมือขวาสามารถที่จะสอดลงไปที่
การฝึกฝน ครูฝึกก็พยายามที่จะทำให้
ผ้าไว้
ผู้ที่ได้รับการฝึกนี้
ลูบ
ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนักนะครับ ก็จึงแทรกบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน มักจะได้ยินเสียง ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีการ หัวเราะ กันบ้างนะครับ
พอตรวจค้นด้านขวาเสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมือขวามาจากคอเสื้อนะครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่ง ของครูฝึก
แล้วก็เปลี่ยนขาขวาไป
ที่ดำเนินการฝึกให้สำเร็จรุ่ล่วงไป
แล้วก็ใช้มือซ้ายในการลูบตรวจค้นที่หน้าอก
ด้วยดี แล้วก็ ได้รับความร่วมมือ จากผู้ได้รับการฝึกด้วยนะครับ
โดนที่ท้อง ครับ มีอะไรไหมครับ ไม่มีก็ขอบคุณครับขอบคุณประชาชน รู้สึกว่าเข้มข้นขึ้นนะกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ เราฝึกไม่ได้
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะฝึก มากฝึกน้อย ก็เป็นอะไรที่
นิ่งแล้วสอบต้องลงไป
ค่อนข้างที่จะต้องทำตามระบบและระเบียบ แล้วก็มีวินัยพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีความตั้งใจดี ก็เห็นความตั้งใจดีแล้วก็แต่ว่าก็รู้สึกว่า
ซ้าย
จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างพอสมควร นะครับ จากความตั้งใจนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะได้มาโดยที่ไม่เสีย
สองแถวหน้านะครับสองแถวหน้า
อะไรบ้างนะครับ ต้องเสียเหงื่อกันบ้างครับ ก็จะได้ความชำนาญกับ
สองแถวหน้า
ฟื้น คืนมานะครับ
สามเก้าหน้าเดิน ทั้งสี่แถวนะครับทั้งสี่แถว หัวแถวเป็นหลักปิยะจัดแถว
ครูเนียนก็กำลัง ให้ผู้ได้รับการเข้า รับการฝึกอบรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจค้นจับกุมในสถานีนี้นะครับ สถานีนี้เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นอยู่ที่กลางแจ้งค่อนข้างที่จะมีความพร้อมเพรียงกัน มากทีเดียวนะครับ ก็คิดว่าทุกท่านที่เข้ารับการฝึกอบรมนี้ก็คงจะ มีความตั้งใจสูง แล้วก็ได้รับ
ครับก็ สวัสดีนะฮะ
ความสำเร็จในการฝึก
พบกันอีกครั้งนะครับกับ
ในการได้รับ
ฐานที่สอง
การฝึกนะครับ
ฐานแรกก็คือฝึกอะไรนะ ระเบียบแถวอ่ามาฐานนี้ก็จะเป็นฝึกยุทธวิธี
เก็บวิธี
นะจะเป็นยุทธวิธีตำรวจก็ดีหรือยุทธวิธีที่เราจะฝึกก็คือยุทธวิธีที่ประชาชน
ตบลงไปปลายเท้าโค้งลงไปแล้วมันจะเสียงดัง แล้วมันดังเองเพราะมันลงไปทั้งแผง อะไรอย่างเงี้ย